ไหนพี่เขามาเล่นด้วยแล้วนะ
แผล มา
เจ้าหญิงไม่ใส่รองเท้า
ใช่ อันอันตัวก็นะ นี่ไง ข้างบนได้
เนี่ย พึ่งใช่ไหม พึ่งบินมาอย่างเงี้ย อ่ะ ไปนอนไหนมาเนี่ยมดขึ้นหัวเลย
อืม
มาเพราะมามีเจ้าหญิงมาแล้ว
ผมชอบความมั่นของเขา
เออใช่
ความมั่นเนี่ยผมชอบมากแบบดูดิ Yes.
ว้า
Wow, look at you. Lots of pictures now, my goodness.
อืม ไปซีเจซื้ออะไรฮะ
แฮ่ เราขโมยเด็ก ขโมยเด็ก ฮะวันนี้ค่ะที่ปาร์ตี้มาไหม ผ่อนมา อย่ามาแรงดิ ตายอย่างนี้แล้วเดี๋ยวจะตบแผลเลย
นี่อ่าไหนอะมัดเมโลนางฟ้านางฟ้าเสกให้ลุงตูนหน่อยเร็วลุงตูนอยากได้มัดเมโล อุ้ยแฮร์รี่แฮร์รี่มือไปเลอะอะไรมาลูกหนูไม่ได้อาบน้ำหรอทำไมเลอะอย่างนั้นน่ะ หนูหนูไม่ได้อาบน้ำ ไหนลุงตูนดูสิ โอ้โห ให้ลุงตูนนั่นดูสิ ว้าว อุ๊ยอันนี้สวยอันนี้สวยอันนี้สวยอันนี้อันนี้เลอะเทอะอันนี้เลอะเทอะ อ่าอันนี้เลอะเทอะ
นาเตะลูก ไม่ยอมเตะว่ะเออ
เตะแล้วเตะ
ทำไมวันนี้ไม่ยอมเตะหืม เออเตะเออ
เก่
เก่งลูกเก่งเก่ง
ง
โอ้ยอ้าวตก
อ่ะเตะมาแล้วเตะไม้ลูกตู้แล้วเตะไม้ลูกตู้แล้ว
พี่บอลผมตาฝาดหรืออะไรวะ
อ่ะเร็ววันทูที่วันทูที่
ไอ้ลูกบอลเนี้ยมันเรืองแสง
ไม่
ไปขวาลูกบอลไป
อันนี้อะไรอ่ะ
โยนมาจมูก
เออ
แม็กซี่ไม่ได้อาบน้ำแม็กซี่แม็ก่ซี่อาบน้ำแม็กซี่ไม่ยอมถูตัว
ใช
แม็กซี่อาบน้ำแม็กซี่ไม่ยอมถูตัว
ใช่ไหม
อ่า แม็กซี่อาบน้ำแม็กซี่ไม่ยอม
อาบน้ำแล้ว
อาบน้ำแล้วอ่า
อ่าเอาแม่เอา
ระวังรถระวังรถเร็วเตะบอลออกเพิ่ม ใครทำ
โอ้
มามีจะเขียนไหม
มีอาใส่สิใส่ใส่เนี่ยใส่ใส่หัวไว้ ใส่มันถูก มาไม่ใส่ให้ โอเคโอเคเห็นน้องเลยดิ
เอารองรองเท้าหาย
น้องน้องเตะไม่ถึงหรอก เอาไม่ใช่เตะมา
ตา
โอ้พี่น้ำมนต์แกล้งแม็กซี่อีกแล้ว
อืม
ใช่ไหม ไม่น่ารักเลยพี่น้ำมนต์ไม่น่ารักเลยใช่ไหม เออเอาแม็กซี่เตะ โอ้โห วัด
โอ้ย
นี่ลบลบลบ โอ้โห อ่ะมาซี่เตะนี่อ่ะเตะเตะเตะเลย วัดดูที่ โอ้ โอ้ยโอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นี่เข้าแล้ว ทำไมเตะไปข้างหลังล่ะลูกเตะตรงนี้เตะตรงนี้เตะใส่เตะใส่ตรงนี้เตะตรงนี้ โอ้ โดโอ้โหเอ้ยอ้าว นี่โอ้
โอ้ยเฉียด
ยเฮ้ยสวยโอ้ย เอาเร็ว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 
อุ้ย อุ้ยเตะอ่ะ มา เอาแล้วตั้งดีเลยดูนั่นโอ้ย
อ้าวอ้าวอ้าวแย่ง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 
โอ้โห ดูดูครับเด็กมีไอคิวความเหลี่ยม อ้าวไม่โดน
โอ้โห เป็นไงล่ะอีกนิดนึงก็จะโดนแล้วโดนท้องน้อยแล้ว
โอ้
เก่งมาก
เก่งเก่งโอ้
เขียนขนาดไหน เฮ้ยเอามาเอานี้
นางฟ้านางฟ้าไม่เห็นเสกมาเป็นโลให้ดูเลย อ่านางฟ้า นางฟ้าขาไหนไม่เห็นเสกแมมโลให้ดูเลยไหนอ่ะ อ้าวไหนมาเป็นโลอยู่ไหน เอ้ยระวังนะเดี๋ยวสกัดอย่างนั้นน้องไม่ได้นะเดี๋ยวหน้าทิ่มนะอย่าสกัดอย่างนั้นขวัญเอออย่างนั้นเรียกตั้งใจเลย ถ้ามันพลาดขึ้นมาน้องหน้าทิ่มเลยนะฟาดพื้นเลยนะ อืมจริงๆลูกเมื่อกี้เสียวมากเลย ถ้าเล่นในสนามอ่ะเราสกัดได้ไม่เป็นไร เร็วโอ้จะเตะอ๋อจะเตะเขาโกจะเตะเขาโกเขาจู อันนี้อาเตะ เตะเตะ
โอ้ เย่
ต้องตีพี่ขวัญหรือตีพี่มพี่น้ำมนต์ตีใคร อ๋อตีพี่ขวัญตีพี่น้ำมนต์เลยใช่ไหมแล้ว แล้วต้องตีต้องตีพี่พี่เป่าเปล่า พี่เป่าไม่ผิดใช่ไหม พี่เป่า Narag พี่เป่า Narag โอ้ย พี่ขวัญพี่เป่า Narag ตรงไหนหรอ
ว่า
พี่เป่า Narag ตรงไหนหรอ
แล้วมึงจะกินเลี้ยงยังไง เตะ เย้ เฮ้ยจะเข้าแล้ว เออไม่โดน งาม งามงาม ทีมเจได้ด้วยว่ะ อ๋อ เดี๋ยวบอลเจ็ดร้อยด้วย ว้าว ไอ้ขวัญ
นี่บล็อกได้บล็อกได้บล็อกได้ขา
ขวัญมึงอย่ายกเรื่องที่
ไม่อย่ายกเยกเดี๋ยวเดี๋ยวโต๊ะเขาหักแล้วก็ต้องซื้อให้เขานะ
ขวัญ
โต๊ะเขาจะแตกแล้วนะ โต๊ะเขาจะแตกแล้วนะลูก
ไปเข้าบ้านแล้ว
เธออย่าแกล้งน้องดิ
แกล้งอีกแล้วเหรอ พี่ขวัญไม่ Narag เลย พี่ขวัญไม่น่า
เย้ไม่เข้าลูก